อะไรประมาณตอนเที่ยงพรุ่งนี้วะ
เสียงสลีไอ้เหี้ย <laughs> อ้าวมาแล้วแต่มึง Nightmare จริงเหรอ
กลัวทำไมวะ
ไม่ได้กลัวที่หลักฐานมันหายาก Nightmare ปลอมไอ้สัตว์ Nightmare ปลอมไอ้เหี้ยหลอกลวงมึง
อืมมีสองชั้นนี่หว่าบ้าน
ใช่ โอ้โหเปิดมาเดี๋ยวเราค่าสติกูหายไปเอ้า the fuck เอาไฟฉายไป
ผีชื่ออะไรวะ Respect to people who are alone
ไม่ใช่
มันบอกว่า
ชื่อจอร์จสตีเวน
Respawn เนี่ย
ฮะ
Respawn มันบอกว่าต้องอยู่คนเดียวเว้ย มันถึงจะเจอผี หนึ่ง มันบอกว่า have a member of your team escape the ghost during a hunt
ก็คือหนีรอดจากการ
ให้ผีมันโผล่มาแล้วเราก็วิ่งหนีไป
เออก็ไปแอบมึงไปแอบก็จบละ
ถูกล่าใช่ แล้วก็
ไอ้เหี้ยค่าสติต่ำกว่า 25% พ่อมึงอะ
ให้สติเราเหลือแค่ 25% แล้วก็
เฮ้ยมันบอกว่า
Have a member of your team with ghost event โดนผีหลอก ต้องโดนผีหลอกตัวคนหนึ่งในทีม
โดนผีโยนของใส่ก็ได้เพราะมันเป็นอีเวนต์ของผีเหมือนกันมันคือกิริยาที่ผีแสดงมาใส่เรา ทำไมคำที่
แล้วมันชื่ออะไรวะ
จอร์จสตีเวน
จอร์เจียหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ชื่ออย่างนี้ชื่อจอร์จกัน
จอร์จเหรอ
ถ้าจอร์เจียมันจะมี มันสะกดแล้วนะเป็นจอซะก่อนอันนี้มัน GE เลย GE มันจะกลายเป็นจอร์จเลย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้พระเจ้าจอร์จ
อยู่ดีผีพูดตอบกลับมาเองเลยเฮีย
โอ้ยเชี่ย กดลืมปรับ
มันชื่อ อ๋อมันชื่อจอสตีเวน โอ้ยเชี่ยน่ากลัวจังวะ
กลัวแล้วไงวะ
เอาของกันเลยกู ไอ้เหี้ยไม่ได้ซื้อไฟฉายมาว่ะ โอ้แย่ละ กูลืมซื้อไฟฉายมาว่ะ
เชี่ยมันอะไรวะเนี่ย กระตุกนิดหน่อย
โอ้กูลืมซื้อไฟฉายมา
เออ มึงปรับโหมดอะไรกันแน่
ไม่มีไฟฉายเราตายนะเว้ย
ปรับโหมดอะไรกันแน่
โหมดปกติ
เออเฮียไนท์แมร์เฮียอะไร
โหมดปกติ
พวกขี้โม้เลย ทำไมไฟฉายมันมีอันเดียววะ
ไปเลย ไม่รู้อ่ะ ไหนว่าจอร์เจีย ชื่ออะไรครับ ไอ้เหี้ยกูไม่มีไฟฉายเว้ย
เปิดไฟดิ
เปิดไฟ เปิดไง
กดสวิตช์ไง
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
มึงเห็นไฟฉายกูไหมล่ะ
เห็น
เราต้องลงห้องใต้
กูดูในกล้องเราอ่ะ เราอาจจะต้องเรียกชื่อมันนะ
โอ้
กูว่านี่แหละ เอาแล้วล่ะ
ไม่มี
ไม่มึงเห็นตรงพื้นไหม
ใช่กูเห็นแต่เราไม่มีไฟแช็กนะเว้ยแล้วเราลองซื้อมาอีก แต่เราไม่ได้ซื้อมา ไม่จะมีขีดที่อะไรขึ้น
เฮ้ย เสียงอะไรวะ แม่งแห่ใส่หูกูไอ้สัส
จอร์เจียสตีเวน where are you
มึงลองพูดชื่อมันดิ
จอร์เจียสตีเวน where are you
Give up a sign.
Give up a sign.
Give up a sign.
เชี่ยเสียงโคตรโคตรดังเลย
ไหนวะ
ฮัลโหล
มึงต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เออ มึงลองออกไปจากห้อง
ออกไปกูก็ตายดิเหี้ย
ไม่ตายเอ้า
ยืนตรงยันมาไหนจัด
ไม่ตายมึงไม่ได้จุดไฟ
งั้นเดี๋ยวกูทิ้งกล้องไว้ให้นะ
เออ จะทิ้งไว้ทำไมมึงก็เดินเข้าเออ กูจะปิดประตู
เหี้ยแม่กูไม่มีเงา
จอร์เจียสตีเวน where are you
ไม่มาว่ะ
Where are you? โอเคมันตอบกูละ How old are you?
มันตอบว่า อะไรครับพี่แจ็ค
ไม่รู้มันชี้ชี้เฉยๆมึงไปไหน โอเค
แปลว่ามันรำคาญนี่อ่ะอุ้ยอุ้ยดวงไฟ เฮ้ย เฮีย มึงถามมันใช่ไหมเมื่อกี้มันพุ่งมาเลย
เหรอ
วิญญาณมันน่ะพุ่งมาเลย ใช่เจอ ghost orb วิญญาณมันเว้ยวิญญาณมัน แต่ว่าตอนนี้วิญญาณมันอยู่หน้าห้องเว้ย
มันไปแล้ววิญญาณมันอะ
ไอ้เหี้ยโกนทัน แล้วกูต้องทำไงวะ
ก็ต้องแอบไงแอบแล้วปิดไฟปิดไฟแล้วก็ปิดของ
เก็บของไม่ได้แป๊บนึง อุ้ย
อย่างแรกเว้ยที่ว่ามีก็คือ Spirit Box เฮ้ยมึงจะตัดออกทำไมวะ Spirit Box มีแล้วก็เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มัน Spirit มันชื่อผี Ghost Orb มีใช่ไหม Spirit Box เหลืออีกอย่างเหลืออีกอย่างนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยประตูเปิดเอง ประตูเปิดเอง
เปิดหาพ่อมึงอะ
มึงลองด่าวันนี้เปิดหาพ่อมึง
เปิดหาพ่อมึงเหรอ
เชื่อว่ามันเอาเราแล้วว่ะ มันเอาเราแล้วเว้ย
กระจอก Bloody Mary
No easy bitch nigga
No easy bitch nigga
<laughs>
Butting Mary
Butting Mary
จอร์จสตีเวน มันตอบโอเคสีส้มมันตอบ
มันตอบว่า
มันปุ๊บปุ๊บเป็นเสียงลมเว้ยก็คือผีตอบไหม
มึงลองบอก how old are you
How old are you?
มึงลองพูดที่ where are you
Where are you? มึงเจอสกูบี้ดู Where are you?
แป๊บนึงนะ
Please kill me.
Please kill me.
Come to kill me.
Come to kill me.
Bitch nigga bitch.
Bitch nigga bitch.
Bloody Mary Bloody Mary อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคมันหลอกเราเมื่อกี้ เรามันบอกว่าอะไรวะไฟอยู่โอเคเมื่อกี้มัน ห้องมันอ่ะอันนี้คือห้องมันอ่ะ
ใช่
ใช่นี่คือห้องมันเว้ย โอเคเราได้ของครบทุกอย่างแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงไม่มีกล้อง
เดินขึ้นด้านบน เดี๋ยวนี้นบัดนาว เรารีบหนีเถอะเนเกอร์
หายใจเป็นควัน กูหายใจเป็นควัน
หนาวอ่ะ มึงได้เอาเทมเอยมึงได้เอา freezing temperature มาไหม ไอ้ที่วัดอุณหภูมิ
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
ควยควยควยกูอยากเจอว่ะอยากเจอว่ะไอ้เหี้ยมาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิ
กลัว
kill me right now kill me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  จอร์เจียจอร์เจียเหี้ยอะไรวะ
อะไรเปิดหลักฐานวะ
จอร์จสตีเวน kill me show yourself show your niggers show your mad budding Mary
<laughs>
show your body
โชว์ยูนิค
I am only human
โชว์ยูนิค
<laughs>
โชว์ยูนิค
จอร์จสตีเวน Are you listen Michael Jackson มันก็ตอบรัวๆเลย
เนี่ย Ghost Orb Spirit Box แล้วก็ Freezing Temple Ghost Writing นี่ยังไม่ได้ลองอ่ะลองให้มันเขียนไหมแต่เราก็รู้นะว่าผีเป็นอะไรอะ
ใช่
โอริโย
ไม่สรุปว่ามีอะไรบ้างนะ
โอริโย
freezing เหรอ
เรียบร้อยเสร็จละ มี Freezing Temple แล้วก็ Spirit Box แล้วก็ Ghost Orb
มีแค่สามอัน ของมึงเป็นอะไร
ใช่ ของกูเป็น โอรายุ
โอโออะไร
อรยุ
ชื่อแม่งโคตรไทยเลยเฮีย เดี๋ยว เราต้อง
เด็กยัง
มันติ๊กแค่อย่างเดียวตอนนี้อ๋อเดี๋ยว
มันหมดเวลาแล้วนะเว้ย
เออเออเดี๋ยว
มันหมดเวลา
เดี๋ยวกูจะปั่นให้ผีแม่งแบบหัวร้อนเลยเดี๋ยวกูจะเล่นประตูบ้านมัน
มันหมดเวลา
ให้มันล่านะเดี๋ยวกูจะเล่นประตูบ้านมัน เล่นแบบคนขี้ขลาด show you nigger Budding Mary Budding Mary George Steven George Steven
เมื่อกี้กูพูดว่าคำดูคิวมี
Steven Gerrard George Steven Kill me show your back body show your monkey George Steven
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอด
are you monkey
กราฟขึ้นกราฟขึ้น
monkey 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 หยุดแม่มึงเจอกูสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิไหมไอ้เหี้ย ไอสัตว์มาดิมาดิกูอยากเจอว่ะ
มึงลองสวดดิ
อืม <laughs> มาดิครับผมมาดิครับ
<laughs> ลองตรวจดูดิ
จอร์จสตีเวน kill me นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ <laughs> เอาท่านี้ก่อน เดี๋ยวมันร้อง kill me kill me kill me
เฮ้ยแม่งหลอดขึ้นหลอดขึ้น
kill me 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 สตีเวน
หลอดขึ้นสูง มาก
kill me สตีเวนเจอลื่น kill me Yo จอร์จสตีเวน
มันชื่อว่าจอร์จ สตีเวนมึงต้องพูดเต็มชื่อเลย
จอร์จสตีเวน asshole <laughs> Yo
แบ็คมังกี้
from beach
แบ็คมังกี้
<laughs> Black monkey <laughs> แม่งตอบเลย You scare me George Steven show yourself show yourself Show me right now I need to find you Come to kill me Kill me Follow me Kill me
เนี่ยแม่งไม่ออกมาว่ะ
Nope. <laughs> Bloody Mary George Steven George Steven are you hungry I have a Pepsi for give you but you show yourself only you can get a Pepsi Pepsi ไอ้เฮียแม่งดีหูพันเฉยเลย เป็นอะไรวะ อยากเจอวะไม่เห็นเจอสักทีวะ เล่นประตูบ้านมัน
มันหลอดมันขึ้นเว้ยแต่นี่เว้ย
จอร์จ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  จอร์จ how old are you
เนี่ยมันขึ้นหกเลยเมื่อกี้
จอร์จจอร์จจอร์จ
มึงยังไม่เข้าไปในเขตเลยมึงยังอยู่ในเขตสีเขียวเว้ย
จอร์จจอร์จ
เอออยู่ตรงนั้นแปะอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เขตสีเขียวคือเขต safe zone
Come here kill me kill me kill me
นั่นแหละเฮ้ยอุ้ยมาแล้ว
kill me
มาแล้ว
kill me kill me kill me kill me
มาแล้วมา แล้ว
George Steven kill me show yourself show you my nigger
มันโผล่มาแล้วโอ้มันเดินมาแล้ว
อ่ะฮะ Come here man kill me right now
มันโกรธมากเลยตอนนี้มันโมโหมากๆเลยเว้ย
I have a big project but you can get <laughs> only Pepsi. I get your money 1 million for your home. <laughs> I go to sell and kill me. Please kill me. When you kill me, you can get
เอ้ยเดี๋ยว มานะโกเดี๋ยวไปเอาข้าว
Pepsi. George Steven, kill me. George Steven, kill me. George Steven, kill me. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Kill me. Kill me. Can you kill me some right? Are you understand? Kill me. Kill me, kill me, kill me, kill me. George Steven, kill me, kill me. หน้าที่41 Spirit โอ้โหเชี่ยผีตระกูลวิ่งเร็ว is still soul ขโมยวิญญาณจาก victim คืออะไรวะ ลืมวะ victim body dying วิญญาณที่ใกล้จะตายเท่านั้น แล้วก็แอบอยู่ในความมืด ผีตัวนี้สามารถจะรู้ว่าอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนจากไฟ แล้วก็วิวดูอาจจะทำอะไรสักอย่างในระยะไกลจากมัน Sense of flame can cause an attack อ๋อ เปิดปิดไฟเล่น อ๋อ เฟลม เอาไม่ใช่เปิดปิดไฟเล่น อันนี้มันไฟนี่หว่า เวงเนี่ยความอ่อนแอ ผีตัวนี้จะอ่อนแอเมื่อ
เฮียน้องบ่าวกูตายวะ
โดดเมื่อล่า อ๋อ ไอผีที่เราเจออยู่อ่ะ มันจะล่าตอนที่เรามาจุดไฟเล่นเว้ย หรือว่าแบบไฟแช็กอ่ะ จุดไฟเล่นอ่ะ แม่งล่าแน่นอน 100% แต่เราไม่มีไฟแช็กเว้ย
เอามึงยังไม่ตายเลย
ใช่ แต่ว่าฮันอ่ะ เวลาฮันอ่ะ มันก็คือ มันจะอ่อนแอเว้ย มันจะกากลงอ่ะ ถ้ามันฮันอ่ะ ก็คือตอนล่ามันกระจอกไง เอาไฟมานี่
ใช่เหรอ
แต่ว่าต่ำกว่า25ยังอยากเจอมาสักที เจอสักที
อยากเยี่ยวราดน่องอ่ะ
ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลสตีเวนจอร์จ จอร์จสตีเวน สตีเวนจอร์จ จอร์จสตีเวน สตีเวนจอร์จ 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 kill me สตีเวนจอร์จ kill me สตีเวนจอร์จ kill me Throw your item. Throw your picture. Throw your picture to me.
อืม
จอร์จสตีเวน kill me. จอร์จสตีเวน kill me.
มันจะทำอะไรมึงอ่ะ
ไม่ มาเปิดไฟเล่นละ Come here. Do you like ผัดไทย You stupid.
You stupid nigger
เฮ้ยเหี้ยโอ้ตกใจหมด
nigger.
ไอสัตว์เอ้ย เชี่ยตกใจหมดเลยสัตว์
<laughs> เออมาอัปเดตมาใหม่
อ่ะทำเลยละ Kill me.
มี jump scare นะเว้ย
Kill me. Kill me. Come to kill me.
Please kill me bro. กูละ ก็
หึ
ก็
หึ
กูละทำไงมาข้าว มึงต้องโยนของในบ้านมาเล่นไหม โยนได้ปะ เดี๋ยวกูไปดูกราฟฮะ เฮ้ยกราฟขึ้นกราฟขึ้น
ลองอยู่นะเดี๋ยวกูจะเปิด
ขึ้นไม่หยุดเลย
จอห์นสตีเวน
Are you angry?
Kill me. Look your cat. Your cat in the picture. I show your cat and you can be angry and kill me. When you kill me, you get up free Pepsi. <laughs> Stupid niggas. Bloody Mary, kill me. You loser. Kill me. Kill me. Kill me.
George Steven kill me. George Stevens kill me. George Stevens kill me. Show your hands up.
นิ่งแล้วว่ะ
George Steven kill me. Bloody Mary.
เฮ้ยสติมึงต่ำแล้วเว้ย
George kill เฮ้ยสติต่ำยิ่งเจอง่าย Steven George kill me. George Steven kill me. Show yourself. Show yourself.
มึงลองเข้าไปลึกอีกนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเข้าไปเลยกูตายเลย เพราะว่ามันเป็นห้องโถง เดินยังไงก็ไม่ทัน มันวิ่งเร็วไง
ไม่ได้เลย
ใช่ มันเป็นผีวิ่งเร็วไง มันเป็นพวกสปิริต
อืม
คล้ายๆสปิริต ไม่ใช่สปิริตแบบวิญญาณนะเว้ย แบบสปิริตแบบวิ่งเร็วอะ Steven George kill me. George Steven kill me.
เรียบร้อยค่าสติมึงเหลือที่8
George Steven kill me. Show your light now. Show me please.
ลองถามอายุมันดิ
How old are you? How old are you? มันตอบรัวๆเลย How old are you?
แบร์อยู่
How old are you? Where are you? Talk to us.
สติมึงลดเยอะมากเลยตอนเนี้ย
George Steven kill me. George Steven
เอ้ยมาแล้ว
show yourself. Kill me. Kill me. Kill me.
มันโผล่มาแล้ว
Kill me.
หลอดอยู่ระดับ10อะ
Kill me. Kill me.
ไม่ว่ะอ๋อเหมือนมึงถามอายุแล้วมันโมโหเว้ย
How old are you? How old are you?
ถามอายุ อะ เนี่ย
How old are you? How old are you?
ลองถามดิ ลองถามว่ามันตายเพราะอะไร
แป๊บนึงกูจำประโยคไม่ได้วะ
เมื่อถามว่า where are you
Where are you? How you dead?
อุ้ยอื้อหือ ขึ้นมาเลยว่ะ
กูตายแน่นอนเลยอัน
ทำไมวะ <laughs>
กูตายว่ะแล้วอัน
เอ้าทำไมวะ
ประตูมันปิดเลย <laughs> กูปิดเลยกูปิดจอเลย
ไอ้เหี้ยมันโมโหอะไรขนาดนั้นวะ ออกเกมเลยเหี้ยกลัวไอ้สัตว์
มึงออกแล้วเหรอ
นี่เกมมึงน่ากลัวอย่างวะ กูกลัวกูออกเลย
แล้วมึงออกมายังไงเฮีย